นิทานสั้นตอนนายทองจอมขมังเวทการกลับมาของเงาแค้น หลายปีผ่านไปนับตั้งแต่นายทองจอมขมังเวทหายตัวไปอย่างลึกลับในป่าอาถรรพ์หมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ชาวบ้านยังคงหวาดระแวง ไม่กล้าเข้าใกล้ป่านั้น ในหมู่บ้านข้างเคียง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อหมื่น ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นน้องของนายทองหมื่นได้ยินเรื่องราวของสมบัติมหาศาลที่นายทองเสกขึ้นมาและหายไปในป่า เขาเชื่อว่าถ้าเขาสามารถตามรอยนายทองได้ เขาก็จะได้รับพลังและสมบัติทั้งหมด หมื่นจึงตัดสินใจออกเดินทางเข้าสู่ป่าอาถรรพ์พร้อมตำราอาคมโบราณ หมื่นเดินทางลึกเข้าไปในป่า จนกระทั่งพบกับสถานที่ที่นายทองเคยทำพิธีปลุกเสก ที่นั่นเต็มไปด้วยพลังงานมืดและร่องรอยของความเสียหาย หมื่นพบเพียงเศษเสี้ยวของตำรามนต์ดำที่นายทองทิ้งไว้ เขาเริ่มศึกษาและทำพิธีตามรอยรุ่นพี่อย่างไม่เกรงกลัวต่อคำเตือนใดๆ ทันใดนั้นเอง พลังงานมืดในป่าก็รวมตัวกันกลายเป็นเงาของนายทองที่มีดวงตาสีแดงฉาน เงาแค้นนี้ไม่ใช่นายทองคนเดิม แต่เป็นวิญญาณที่ถูกความโลภครอบงำและถูกพลังงานมนต์ดำกักขังไว้ในป่าตลอดมา เงาแค้นพุ่งเข้าจู่โจมหมื่นอย่างบ้าคลั่งหมื่นพยายามใช้คาถาที่ร่ำเรียนมาต่อสู้ แต่พลังของเงาแค้นนั้นเหนือกว่ามาก หมื่นรู้ตัวว่าเขาไม่สามารถเอาชนะความโลภและอำนาจมืดนี้ได้ จึงตัดสินใจสละสมบัติและพลังงานอาคมที่เขาพยายามรวบรวมมาทั้งหมดเพื่อขับไล่เงาแค้นกลับไปสู่ความมืดมิด หมื่นหนีออกมาจากป่าได้สำเร็จ แต่เขาก็ต้องเสียพลังวิเศษไปจนหมดสิ้น และกลายเป็นเพียงชายธรรมดาที่เคยหลงผิด หมื่นกลับมาใช้ชีวิตในหมู่บ้านอย่างคนธรรมดา เขารู้ซึ้งถึงบทเรียนราคาแพงจากการหลงใหลในอำนาจและความโลภ เขามักจะเล่าเรื่องราวการผจญภัยในป่าอาถรรพ์ให้ชาวบ้านฟัง เพื่อเตือนใจว่าการแสวงหาพลังและสมบัติด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้อง ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ทรมานและสูญเสียในที่สุด ข้อคิดจงเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น และอย่าให้ความโลภครอบงำจิตใจ ความหมาย บทเรียนจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องราวความล้มเหลวของนายทองเป็นบทเรียนสำคัญ หากหมื่นไม่ถูกความโลภบังตา เขาก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอำนาจมืดซ้ำรอยเดิม ความโลภคือกับดัก ไม่ว่าสมบัติจะล่อตาล่อใจเพียงใด การแสวงหาอำนาจหรือความมั่งคั่งด้วยวิธีที่ผิดหรือผิดศีลธรรม ย่อมนำไปสู่หายนะและความสูญเสียในที่สุด การสำนึกผิด การที่หมื่นเลือกที่จะสละพลังและยอมเป็นคนธรรมดา คือการแสดงให้เห็นว่าการมีสติและสำนึกผิดนั้น มีค่ามากกว่าพลังอำนาจที่ได้มาอย่างไม่บริสุทธิ์ นิทานจบแล้วครับ